เฮ้ย เฮ้ยล่ะเอาหนาตรงๆมาติล่ะ
จะว่ามาบ่ได้
ไหนเอาหน่อย
เอาเอาเอาเขาเขา ฮะเออว่ากะ
ต้มไก่แกงเห็ดเออ
อีสิบ บ่มีโอ้ยข่อยถาตามแต่ยังดีโอ้ย
หนุ่มต้นคนอุบล
สวัสดีครับขอครับน้องส่วนกับบรรยากาศแรงๆครับอยู่บ้านทะเลครับวันนี้ มาที่นี่เฮาก็สิมาเบิ่งการ ใช้วิถีชีวิตช่วงแลงครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ เดี๋ยว น้องต้นจะพาทุกคนไปเบิ่งนะครับเนาะว่าเขาเฮ็ดหยังให้กินครับมื้อนี้ครับไปครับ นี่คือ
เออไลฟ์สดบ่
บรรยากาศอยู่ครัวมันคือมืดแท้เนาะบัดนี้ ไฟบ่หุ่งว่าเฮ้อ
ไฟอันหมู ใช่
นี่ครับ แกงเห็ดปัวครับพี่น้องนี่ โอ้ทีมงานทีมงาน
อืม
เออ นี่ครับ เห็ดละโงก
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
โอ้ย เห็ดปวกเห็ดละโงก โอ้
พี่พี่พี่ใส่เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
นี่ก็เห็ดปวกวันนี้โอ้ หลายเลยครับเด้อนี่ ทางเห็ดปวกครับโอ้
นี่นะ
ครับวันนี้
เอาข้าวเจ้ามาแน่เด้อ
โอ้ ดอกเนี่ยนะ
มึง มึงขึ้นมาวะเนี่ย
ปาด โอ้ย
เอาข้าวเจ้ามาแน่เอาข้าวเจ้ามาหุงน้ำเนี่ย
ปาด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  นี่ครับแม่เฒ่านี่นี่นี่แม่เฒ่าเด้อนี่ ที่ว่ามันป่วยกันน่ะเพิ่นเศร้าแล้วตอนนี้ เรายิ้มแย้มแจ่มใสก็ยังหน้าตาแล้วพุ่นน่ะ
พ่วน
อืม
พ่วนนี่เบิ่งกันไหล
เอ้ยอันนี้อาครับนี่
แม่เฒ่าคือกันนั่นน่ะ
แม่เฒ่าคือกันแต่ผมเอิ้นแล้วอานะ
เต้าท่านเถา
หยุด
เราว่าเฒ่าก็เลยเอิ้นอา
<laughs> เว้าแบบมันไทยก็อาแต่ว่าก็อยู่นี่เพิ่นเอิ้นแม่เฒ่าเอิ้ดนี่ แม่เฒ่าน้อยแม่เฒ่าใหญ่ นี่เพิ่นก็เคยไปบ้านผมอยู่เด้อตะกี้
ไปสามครั้งแล้วเด้
อืมไปสามสี่เทื่อละไปไทยไปบ้าน นี่ก็เคยไปครับนี่ ตะกี้เคยไปเบิดนี่
ตอนเพิ่นแข็งแข็งแรง
ตอนโดนแข็งแรง
บอกพ่อใหญ่ดอนบาส่วนลุงสุกมาอันนั้นซองเมกนะ
บอกอยู่บอกอยู่
มาลัดกันอยู่ซองเมกหามืออื่นมาสั่น
อืม
ไปเบิ่งเฮ็ด
มันคือแจงบัด
ห่วย โอ้ยก็ซัวซัวเขามีแฟลชไปเปิดแต่ก็บ่เปิด
ข้อยก็ว่าอยู่
<laughs> หามึงเอ้ย
หามเอ้ย
ซัวคักนี่ว่าเฮ็ดแล้วเฮาจังสิ
พ่วนพ่วนเพิ่นให้อ้างเผยพี่พี่
โอ้พี่พี่พี่ อ่า บ่ได้ซื้อนะครับดีเด้อเพิ่นเอามาให้
ตอบรับดี
บัดนั้นไปเด้อกับลุงดอนเด้อเจ้าเฮ็ดพาสปอร์ตไปเด้อ
ไป
แล้วว่าเราสิพาจะไปอยู่แล้วว่ะลุงดอน
ตกแดง
อืม ไปเหลาหนาตรงๆมาติล่ะ
จะว่ามาบ่ได้
ใส่เอาหน่อย เออ ตรงๆตรงๆหนาตรงๆ
ข่อยเดี๋ยวข่อยส่งหายจี
เฮ้ย
โอ้ยอาย อายก็ ให้ไอ้เฒ่านี่
เอ้ยเขาเฮ็ด
เข้ามายังมันจะหักเนี่ย บ่บ่เขาเฮ็ดเองบ่บ่บ่
เออออกมาเจ้าออกมาเมืองเดี๋ยวให้สาวๆเขาเฮ็ด เออ รู้ตรงนี้นี่ยากเลยนี่ นี่ทีมงานทุกคนครับนี่ นี่หลานสาวแล้วนี่นี่นี่อันนี้ซับฝน โอ้หน้าก็บ่เห็นเลยเห็นแต่บางขางเลยเออ แก้วเฮ้าทีมงาน โอ้ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เขาบ่เดียวสะ
ทีมงานมาส่งเสียง
อายอายระวังเตะมีดนะครับ ต้มไก่ครับอันนี้ต้มไก่
เดียวนี่ติ
อืม เดี๋ยวก็ปวดคอได้ว่าอืมบ่เดียวมันนะ ต้มไก่แกงเห็ดอืม
ได้อย่าง
อาหารแลงอาหารแลง ยังล่ะ อ่าเดี๋ยวให้น้องเขา ดูคนจักจักข่าวพี่น้องแล้วจังมาเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะ ใครสิคั่วตัวบ่สิคั่ว
อ๋อของขวบ
นี่ตอนนี้ก็เริ่มฟักไก่แล้วพี่น้องเนี่ย จันคำอืม ถ้าจะได้ฟัก เดี๋ยวให้ให้อาเราเฮ็ดก่อน แล้วต้มแล้วจังสิเบิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงพี่น้อง นี่ร้านหน่อยครับนี่อันนี้อัน ดำคืนครับนี่
จับเงิน
อันนี้น้องตูนครับนี่เออ
หนังการ์ตูนนะครับ
บ่ ครับฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลโอ้ บ่อุ้ยฝ่า <laughs> คือเหลืองมากจังวะ เออ โอ้เออเออ <laughs>
แล้วมาจากตอนเนี้ยมาถ่ายก่อน คือตะโกนมาได้ได้นะนะไม่ได้ตูนนะ แล้วมาที่ตูนนะแล้วมาที่ตูน
ซื้อยังเกาะ
ชื่อตูน
ครับฮะ
ชื่อตูน
ซื้อตูน
การ์ตูนครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้หน่อยไทย
เป็นลูกแล้วบ่
แม่เล็กหน่อย
บ่
เขาจะให้ฮะ
อืม
เขาจะให้ฮะ
โอ้หมัวแห้งพี่น้องหมัวแห้ง โอ้ย เดี๋ยวยังติดตามอีกทีหนึ่งพี่น้อง
เอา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 ของกับเขา ฮะเออบ่เอากะ
ต้มไก่แกงเห็ดเออ
ก็บ่ว่านี่สิได้อัดฟ้าได้เด้อ
โอ้ต้นอันไหลเนี่ยสดในต้น
อ่ากิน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 
ต้น ไม่ที่ลุงบ่ได้นี่ลุงบ่ได้นี่
อืม
ลุงเบ
เอาเครื่องไปิ
ด
ครับผมเออ
บังเราเลยนี่เอาออกใช่ไหมเจ้า
อืม
เอากินข้าวกินข้าววะนี่
มันขออันแต่อายุแต่ว่าลูกเขาว่านอนแต่ก็เขาอื่นเอิ้นลูกบ่ได้
<laughs>
เอิ้นลูกเบิดเพราะว่าอันอันแม่หัน
อืม
ข่อยเอาไปซัก ข่อยซักใหม่เอามากางมันก็บ่กางจักเทื่อ
นี่ไม่ใส่เอื้อ เอื้อยังสิไม่ใส่ โอ้ยอีแม่จะสิไม่ใส่
อ่ะเอื้อย
เออว่าว่าขอเอื้อ
เอื้อยจะสิไม่ใส่
ว่าขอเอื้อได้เกิดแก่ไอ้เบิ้ลว่าเอื้อ
แล้วล่ะบ่
เอื้ออะไร
แม่นบ่
แก่แล้วละ
ยี่สิบสอง ข้างข่อยยี่สามสิบแต้มแล้วนี่สามตัวนี่ เขาเจ้าได้
นี่เจ้าสิไม่ใส่แม่
กินได้นี่ บ่
ลุกมือเขาก็เด้อเฮ็ดกินตาก็เด้อ
สองได้กินอันนี้ได้กินข่อยกิน
กิน
แบบนี้ได้กินข่อย อ้าวเป็นอย่างคือ โอ้บ่แม่นโอ้ยคน เออ คันคนเป็นแบบนี้เป็นแม่ เก้าสิบสิบเอ็ดตัวบ่ได้กินกินที่เก้าเบิ่งข่อย
มันเป็นนี่
เออแม่ นี่มานี่ก็ได้กินนี่ จังสิ เออก็ได้กิน มาสิมาตัวนี้ หลังจากตัวนี้ก็ได้กินสามเจ็ดสามสองโอ้สี่สามสี่สอง
เอาไปเมื่อ
ตัวนี้จะก็ได้กิน
อาปาก
อ่ะอีสิบ
อย่างนี้โอ้ยข่อยถาตามแต่ยังดีโอ้ย
ขิง
มีเรื่องไป
โอ้ย
แบบคนนึง
หนุ่มต้นคนอุบล